นี้ อีกหน่อยนะ อันนี้คือเขายังเล็กอยู่ค่ะ ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่โต เยอะมากเลยค่ะ ออกช่อเยอะมากเลย ออกลูกเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย ดูทางนี้เนาะ เผื่อจะเห็น เห็น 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 วันนี้ตั้งใจก็อาจจะให้ดูมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อยู่บน สวัสดี มีประโยชน์ค่ะ ต่อร่างกายนะคะ ผลไม้ทุกชนิดเนาะ กินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย อ่ะ ดู แต่ถ้าเขาโตเขาจะเป็นลูกสีแดงๆ ค่ะ แต่พอเขาแก่นะ เขาจะเป็นลูกสีดำๆ เห็นค่ะเพื่อนๆ เห็นค่ะ แต่จะย้อนแสงหน่อยนะคะ มาแต่หน้าบ้านค่ะ นี่ก็เลยถ่ายจากในบ้านออกไปข้างนอกค่ะ ในบ้านออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้ แต่ถ้าเขาโตเขาจะเป็นลูกสีแดงๆ ค่ะ แต่พอเขาแก่นะ เขาจะเป็นลูกสีดำๆ ย้อนแสงหน่อยค่ะ ต้นสูงค่ะ ต้นสูง สูง ออกช่อเยอะมากเลย ออกลูกเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย ดูทางนี้เนาะ เผื่อจะเห็น เห็น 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 ก็เอาไปทำน้ำผลไม้ดื่มได้ค่ะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ กินแล้ว ชมวิวหน้าบ้านต่อนิดนึงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นะคะ วิวอีกมุมหนึ่งของหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ปกติจะถ่ายออกมา เยอะมากเลยค่ะ มาแต่หน้าบ้านค่ะ นี่ก็เลยถ่ายจากในบ้านออกไปข้างนอกค่ะ ในบ้านออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ ออกช่อเยอะมากเลย ออกลูกเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย ดูทางนี้เนาะเผื่อจะเห็นเห็น มะม่วงหาว มะนาวโห ย้อนแสงหน่อยค่ะ ต้นสูงค่ะ ต้นสูง สูง ย้อนแสงหน่อยค่ะ ต้นสูงค่ะ ต้นสูง สูงนี้ อีกหน่อยนะ อันนี้คือเขายังเล็กอยู่ค่ะ ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่โต นะคะ วิวอีกมุมหนึ่งของหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆปกติจะถ่ายออกเมฆค่ะ มีเมฆมาบังตะวันนะคะวันนี้ เห็นไหมคะ ต้นเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆมะม่วงหาว มะนาวโห นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งใจก็อาจจะให้ดู มะม่วงหาวมะนาวโหนี่แหละค่ะเพื่อนๆ อยู่บน จะถึงไหมนะ อยู่สูงมากค่ะเพื่อนๆเลยต้อง ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้ว มีประโยชน์ค่ะต่อร่างกายนะคะ ผลไม้ทุกชนิดเนาะกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดูมาแต่หน้าบ้านค่ะ นี่ก็เลยถ่ายจากในบ้านออกไปข้างนอกค่ะ ในบ้านออกไปข้างนอกนะคะค่ะ เห็นค่ะเพื่อนๆเห็น แต่จะย้อนแสงหน่อยนะคะ จะถึงไหมนะ อยู่สูงมากค่ะเพื่อนๆเลยต้อง ให้เพื่อนๆดูก่อน สวัสดี จะถึงไหมนะ อยู่สูงมากค่ะเพื่อนๆเลยต้อง ให้เพื่อนๆดูก่อน อะไรคะเพื่อนๆเนี่ย ขอถามเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะแต่ถ้าเขาโตเขาจะเป็น ลูกสีแดงๆค่ะ แต่พอเขาแก่นะเขาจะเป็นลูกสีดำๆออกช่อเยอะมากเลยออกลูกเยอะมากเลยเดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย ดูทางนี้เนาะเผื่อจะเห็นเห็นโอ้แต่ถ้าเขาโตเขาจะเป็น ลูกสีแดงๆค่ะ แต่พอเขาแก่นะเขาจะเป็นลูกสีดำๆพยายามจะให้เขาเลื้อยไปทางโน้นนะคะ เห็นไหมคะ อลังการงานสร้าง ก็เอาไปทำน้ำผลไม้ ดื่มได้ค่ะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ กินแล้ว มีประโยชน์ค่ะ ต่อร่างกายนะคะ ผลไม้ทุกชนิดเนาะกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดูขึ้นไปนิดนึงค่ะสูงแล้วเห็นไหมคะเพื่อน ตะวันก็ วันนี้ตะวัน มีเมฆ เยอะมากเลยค่ะมาแต่หน้าบ้านค่ะ นี่ก็เลยถ่ายจากในบ้านออกไปข้างนอกค่ะ ในบ้านออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห ผ้าสีดำน่ะเยอะมากแต่ไม่ถึงเนาะมันสูง เราขึ้นไปถ่ายไม่ถึง ก็เลยถ่ายทำตรงริมขนาดริมนะยังเยอะขนาดนี้ อะไรครับเพื่อนๆเนี่ย ขอถามเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะ สวัสดี ก็เอาไปทำน้ำผลไม้ ดื่มได้ค่ะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ กินแล้วนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห ค่ะเพื่อนๆมะม่วงหาวมะนาวโหเนาะ อะไรครับเพื่อนๆเนี่ย ขอถามเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะ นะคะ วิวอีกมุมหนึ่งของหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆปกติจะถ่ายออกมา อะไรครับเพื่อนๆเนี่ย ขอถามเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะ ออกช่อเยอะมากเลยออกลูกเยอะมากเลยเดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย ดูทางนี้เนาะเผื่อจะเห็นเห็น ก็เอาไปทำน้ำผลไม้ ดื่มได้ค่ะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ กินแล้วเยอะมากเลยค่ะ เห็นค่ะเพื่อนๆเห็น แต่จะย้อนแสงหน่อยนะคะ วันนี้ตั้งใจก็อาจจะให้ดู มะม่วงหาวมะนาวโหนี่แหละค่ะเพื่อนๆอยู่บนผ้าเยอะมากเลยค่ะ ออกช่อเยอะมากเลย ออกลูกเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย ดูทางนี้เนาะเผื่อจะเห็น เห็น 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 มาแต่หน้าบ้านค่ะ นี่ก็เลยถ่ายจากในบ้านออกไปข้างนอกค่ะ ในบ้านออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ สูงไปนิดนึงค่ะ สูงแล้วเห็นไหมคะเพื่อน ตะวันก็ วันนี้ตะวัน มีเมฆแต่ถ้าเขาโตเขาจะเป็น ลูกสีแดงแดงค่ะ แต่พอเขาแก่นะเขาจะเป็นลูกสีดำๆมาแต่หน้าบ้านค่ะ นี่ก็เลยถ่ายจากในบ้านออกไปข้างนอกค่ะ ในบ้านออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเขาโตเขาจะเป็น ลูกสีแดงแดงค่ะ แต่พอเขาแก่นะเขาจะเป็นลูกสีดำๆออก